Food Lifestyle ทำง่าย อร่อยจริง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวให้เหนียวนุ่ม เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะทำเราก็ต้มน้ำที่จะลวกก๋วยเตี๋ยวให้เดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็นำก๋วยเตี๋ยว ใส่ในกระชอน เราก็จุ่มลง ใช้ส้อมคน กะดูสักพักพอให้เส้นนิ่ม เราก็จะยกขึ้นใช้ได้ อันนี้เส้นยังไม่นิ่มยังแข็งอยู่ แล้วก็ใช้ยกดูว่า อันนี้แค่นี้เราก็ใช้ได้แล้วเส้น อันนี้เส้นก็เหนียวนุ่มแล้วนะคะ ใช้ได้แล้ว นี่เราก็ลวกใช้ได้แล้วนะคะ เหนียวนุ่มค่ะ เด้งค่ะ การจะลวกให้เส้นเหนียวคือน้ำต้องเดือดจัด Food Lifestyle ทำง่ายอร่อยจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อติดตามคลิปอย่างต่อเนื่องนะคะ